เปิดคลิปอั้มพัชราภาร้องเพลงอยู่ดีๆจัดประโยคเด็ดตอกย้ำข่าวเลิกไฮโซพก เปิดคลิปอั้มพัชราภาร้องเพลงอยู่ดีๆจัดประโยคเด็ดตอกย้ำข่าวเลิกไฮโซพก อยู่กับแก๊งเพื่อนๆอย่างเต็มที่ในช่วงเทศกาลวันปีใหม่ที่ผ่านมาสำหรับซุปตาสาวอั้มซึ่งมีโมเมนต์บรรยากาศสนุกๆมาเสิร์ฟให้แฟนๆได้เห็นตลอดในปาร์ตี้แห่งความสุขดังกล่าวกลับมีคนจับผิดเนื่องจากไม่เห็นเงาไฮโซพกมาฉลองปีใหม่ด้วยกันงานนี้หลายคนกลับคิดไกลไปว่าอั้มเลิกกับไฮโซพกแล้วเหรอนอกจากนี้ในอินสตาแกรมของเอสุภชัยผู้จัดการส่วนตัวและเพื่อนซี้ของสาวอั้มก็ได้มีการลงคลิปที่อั้มนั้นรีบมาร่วมวงรับประทานอาหารกับเพื่อนโดยเธอรีบออกปากเองว่ารีบบึ่งมาเพราะรู้ว่าเพื่อนๆต้องเมาเรื่องราวของตัวเองแน่เพราะเรื่องของอั้มมันใหญ่มาก ทางนี้เอสุภชัยยังลงคลิปเพลงวาดไว้ของโบกี้ไลออนแล้วอั้มก็ร่วมร้องเพลงด้วยแถมใส่ inner แบบจัดเต็มโดยย้ำท่อนที่บอกว่าพี่กระเทยบอกฉันอย่าร้องไห้แต่ที่สะดุดสุดๆก็คงหนีไม่พ้นประโยคเด็ดที่เอสุภชัยบอกว่าพี่กระเทยบอกแล้วนะซึ่งอั้มพัชราก็ได้แต่พูดบอกว่าพี่กระเทยบอกแล้วใช่ไหมสอนไม่จำพี่กระเทยเขาก็บอกแล้วสอนไม่จำ งานนี้แฟนคลับหลายคนต่างก็ให้กำลังใจแต่หลายๆคนก็ต้องร้องอุ๊ยกันเลยทีเดียวเพราะว่าทางด้านเต๋าทีวีภูได้โพสต์คำใบ้ปริศนาโดยระบุว่าน้องเขากลัวหลงดาราสาวเดินจับมือแฟนหนุ่มนางเอกดังตาดีเข้าไปถามคำตอบคือหนูกลัวหลงค่ะทำเอาหลายคนโยงไปถึงข่าวลืออั้มไฮโซพกเลิกกันซึ่งสรุปเรื่องราวนี้จะเป็นอย่างไรก็คงจะต้องรอติดตามกันต่อไป